ทัวร์ลงไม่หยุดค่ะน็อตวรฤทธิ์เคลื่อนไหวล่าสุดแล้วหลังมีดราม่าแรงหนักค่ะจากกรณีที่มีดราม่าชาวเน็ตได้ไปขุดคลิปของรายการที่ต้องเตเมื่อหกปีที่แล้วซึ่งได้แต่งตัวในลุคของตัวเองมาออกรายการแต่มีอยู่ในช่วงหนึ่งทางด้านพิธีกรได้พูดเชิงเหยียดขึ้นมาจนกลายเป็นกระแสดราม่าน็อตวรฤทธิ์ได้พูดว่าคุณแต่งตัวอะไรของคุณคุณไม่ให้เกียรติรายการพวกเราทำไมแต่งตัวให้มันขาดขนาดนี้ทำเอาชาวเน็ตถล่มยับและพอใจที่พูดเชิงเหยียดแบบนี้ค่ะโดยทางต้องเตได้ให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวอีจันบันเทิงถึงดราม่าที่ผ่านมาว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็พอเห็นอยู่บ้างครับรายการที่ถ่ายมานานแล้วห้าปีผมไปรายการก็แต่งตัวประมาณนี้หนักกว่านี้ก็ด้วยผมไม่อยากให้มีกระแสดราม่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราแต่งตัวแบบนี้ด้วยมันเป็น character เวลาไปงานไปออกรายการเราอาจจะไม่รู้ว่ามันต้องแต่งตัวดีเวลาไปงานหรือไปออกรายการเราก็ไม่รู้ว่าต้องแต่งยังไงเราแค่เป็นตัวของเราเราอาจจะดูไม่ให้เกียรติด้วยซ้ำผมอาจจะสมควรโดนด่าด้วยซ้ำค่ะซึ่งเอาจริงๆไม่ต้องเป็นกระแสดราม่าหรอกครับผมไม่ได้เสียเรียสเลยในตอนนั้นไม่ทราบด้วยว่าในตอนนั้นแกพูดอะไรก็ไม่ได้เสียเรียสกับคำพูดของใครรถทัวร์อย่าไปลงที่พี่เขาอย่าไปด่าพี่เขาเลยครับผมอาจจะผิดเองที่แต่งตัวแบบนั้นมันไม่มีอะไรแค่เป็นตัวเองไปออกรายการและรายการนั้นก็จบไปแล้วนานด้วยซึ่งผมนั้นไม่ได้โกรธพี่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องโกรธพี่เขาเรื่องอะไรยินดีร่วมงานได้ครับได้กับทุกคนเลยผมไม่ได้มีปัญหากับใครบอกให้ผมโกรธผมก็ยังไม่รู้ว่าจะโกรธเรื่องอะไรดีมันแบบติดต่อมาออกรายการแต่ก็ยังไม่ได้ไปเพราะว่ายังยุ่งกับเรื่องการโปรโมทหนังอยู่ค่ะสำหรับแฟนๆที่ให้การต้อนรับเรื่องของหนังก็ต้องขอบคุณมากๆมันเกินคาดมากเลยค่ะดีใจไม่เจ๊งแล้วหลังจากนี้อยากพัฒนางานของเราต่อไปเรื่อยๆซึ่งถามว่าเรื่องน่าจะกดดันไหมก็กดดันนะแต่จะเปลี่ยนความกดดันมาเป็นการพัฒนามากขึ้นเรียนรู้มากขึ้นเต็มที่กับงานอยากเชิญชวนทุกคนไปดูหนังกันอีกนะครับอย่าไปเชื่อคนอื่นว่าหนังมันเป็นยังไงอยากให้ลองไปดูกันอย่าเรื่องดราม่าอย่าดราม่ากันเลยนะครับล่าสุดน็อตวรฤทธิ์ได้เคลื่อนไหวหลังโดนโพสต์โปรโมทละครเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะแต่ยังคงโดนชาวเน็ตเอาทัวร์มาลงกันจำนวนมากต่างก็เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานาค่ะซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามก็รอทางคุณน็อตวรฤทธิ์มาพูดเองดีกว่าค่ะเรื่องราวเป็นอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ